ที่เอาแต่ใจและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ ขอไมค์ ไปตัวนั้นเลยมั้ง ขอบคุณเจ้า อะไรนะ ไม่ได้พูดไม่ก็ไม่ได้พูดว่า ไปให้เราไปเลยต้องนอกเวทีให้ไปเลยอ๋อเป็นอะคูสติกเหรอโอเค โอเคได้ ถ้างั้น เราก็เคลียร์ตรงนี้ แนะเลย เซตเลย อ่ะทีมงานเลย เพราะว่าก็เป็นอะคูสติกเนาะเป็นกีตาร์
2 อ่ะ เดี๋ยวว่า มาตอนนี้เราก็ไม่มีความสำคัญแล้วล่ะ โอเคเนื่องจากเดี๋ยวเรามีการเซตวงนะครับในการที่จะดูคอนเสิร์ตนะฮะเป็นแบบอะคูสติกชิลๆของน้องเป๊กนะครับ ดีงาม ข่าวดีอันที่สองเอ๊ะโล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  กินไข่วะ อ๋อข่าวดีอันที่สองคือตอนนี้ฮะถ้าใครอยากจะเข้าห้องน้ำเข้าได้นะครับเรามีเวลาประมาณไม่น่าเกิน20 นาทีในการเซ็ตเครื่อง และกลับมานั่งที่เดิมนะครับ โอเคทุกคนน่ารักมากนะจ๊ะ
ช้าที่พี่ปอพี่เบียร์นี่แหละ พี่เบียร์ เย้ โอ้ยังอยู่เท่าเดิมนะ ไม่ยอมหนีไปไหนเลยเนาะ
มาดูแต่เสื้อ
อ๋อขอโทษครับ วันนี้เนี่ย ความเอ๋อคืออะไรรู้ไหม ทานยาแบบง่วงมา ตั้งแต่เช้าเลยครับ มีความเอ๋อนิดหน่อย เดี๋ยวทางรายการบอกใช่ไหมครับว่า ยังไง ทุกคน ปรบมือให้กับวงเยอะหรือยังอุตส่าห์รีบมาเลยครับ คนนี้เหรอ คนใหม่ เอาแล้ว เรือนพี่ขวัญก็มา เอ๊ะแล้วทุกคนเห็นกาดผมหรือยัง ผมคิดว่าอีกหน่อยจะต้องมีเรือนกาด